หลุมดำสามารถกลืนกินทั้งกาแล็กซีได้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ericaek Journal ครับ วันนี้เราจะสำรวจคำถามที่ว่า หลุมดำสามารถกลืนกินทั้งกาแล็กซีได้หรือไม่ ถ้าคุณผู้ชมหลงใหลในความลึกลับของจักรวาล อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลุมดำกันก่อน หลุมดำเป็นวัตถุที่มีแรงดึงดูดมหาศาล จนไม่มีอะไรสามารถหนีออกมาได้ แม้กระทั่งแสง หลุมดำเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ หลังจากการระเบิดของดาวหรือที่เรียกกันว่าซูเปอร์โนวา ที่ศูนย์กลางของหลายกาแล็กซี่ รวมทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มีหลุมดำมวลมหาศาล หลุมดำเหล่านี้มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา หรือแม้กระทั่งพันล้านเท่า ตัวอย่างเช่น ศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มีหลุมดำมวลมหาศาลที่ชื่อ Sagittarius A ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สี่ ล้านเท่า หลุมดำมวลมหาศาลมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเคลื่อนที่ของดาวและแก๊สที่อยู่ใกล้ๆ แรงดึงดูดมหาศาลของมันทำให้ดาวฤกษ์โคจรรอบๆ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถกลืนกินดาวทั้งหมดได้ กาแล็กซี่มีขนาดใหญ่และมวลมากอย่างกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มีขนาดประมาณ หนึ่งแสน ปีแสง และประกอบด้วยดาวนับพันล้านดวง การกลืนกินทั้งกาแล็กซี่นั้นเป็นไปได้ยาก เพราะดาวและแก๊สที่อยู่ไกลจากหลุมดำเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ทำให้ไม่ถูกดึงเข้าไป นอกจากหลุมดำแล้ว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าสสารมืดที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาโครงสร้างของกาแล็กซี่ สสารมืดนั้นมองไม่เห็น แต่มีแรงดึงดูดที่ช่วยให้ดาวยังคงอยู่ในวงโคจร การมีอยู่ของสสารมืดนั้นทำให้กาแล็กซี่มีความเสถียรและไม่ถูกหลุมดำรบกวนนั่นเอง แม้ว่าหลุมดำจะไม่สามารถกลืนกินทั้งกาแล็กซี่ได้ แต่กาแล็กซี่ก็สามารถชนกันได้ เมื่อสองกาแล็กซี่ชนกัน หลุมดำมวลมหาศาลที่อยู่ศูนย์กลางของพวกมันก็สามารถที่จะรวมกันได้ ซึ่งจะก่อให้เกิดหลุมดำที่มีมวลที่ใหญ่ขึ้น การชนกันเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิวัฒนาการของจักรวาล ในท้ายที่สุดนี้ หลุมดำสามารถกลืนกินทั้งกาแล็กซี่ได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ แต่พวกมันสามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อกาแล็กซี่ แรงดึงดูดมหาศาลและการมีอยู่ของสสารมืดช่วยรักษาเสถียรภาพของกาแล็กซี่ คุณผู้ชมคิดว่าจักรวาลจะเป็นยังไงถ้ากาแล็กซี่ชนกันบ่อยขึ้นบ้างครับ แบ่งปันความคิดเห็นด้านล่างนี้นะครับ และหากชอบเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องของเรา และใช้ Super Thanks สนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย